โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าร้อน <laughs> ของประเทศฝรั่งเศส ช่วงนี้ก็ร้อนมากๆเลยนะคะ อย่างวันนี้มันจะกำลังจะเป็นระดับที่ สามสิบเก้า องศานะคะ หรือแบบภาษาฝรั่งเศสมันจะเรียกว่า canicule คือเป็นเป็นสภาวะที่มันร้อนจัดๆนะคะ แต่ยังโชคดีรู้สึกว่าแบบมีลมสบายๆนะคะ แล้วที่สำคัญคือเป็นช่วงที่คนฝรั่งเศสหยุดกันเยอะมาก จะไปเที่ยวกันเยอะเลยนะคะ แล้วส่วนใหญ่จะไปออกทริปนะคะในประเทศยุโรปเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่อากาศดีที่สุดละนะคะ ถ้าเกิดเดินทางไปแถบเอเชียหรือแถบอื่นเนี่ยมันก็จะยังมีฝนใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ peak season เลยนะคะของการท่องเที่ยว ก็คนฝรั่งเศสจะไปเที่ยวกันหมดเลย ช่วงนี้ก็จะเงียบเลยนะคะ เพราะปกติเขาเนี่ยจะได้มีสิทธิ์ในการลางานแบบได้รับเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า สัปดาห์นะคะ ห้า สัปดาห์เยอะมากเลย แล้วเขาก็จะเก็บกันมาใช้กันช่วงนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครได้บินมาช่วงนี้จะเห็นว่าใน เมืองต่างๆนะคะ ในโดยเฉพาะเมืองหลวงนะ ปารีสอย่างเงี้ยจะเงียบเงียบเลยนะคะ เพราะว่าคนออกต่างจังหวัดกันหมดเลยนะ ก็อันนี้มาแชร์ให้ฟังคร่าวๆค่ะ อย่างบ้านเจนก็ไปเที่ยวกันมาเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นช่วงแบบเซลล์เยอะมากนะคะ ลดกันลดกันจริงๆนะ เป็นเป็นเหมือนโอกาสเดียวอะที่เราจะได้ซื้อของในราคาแบบตลาดนัดบ้านบ้านเราอะนะคะ เออลองดูราคาที่เจนลองแบบโพสต์โพสต์โพสต์ไปในหน้าเพจนะคะ คือราคามันแบบกางเกงตัวหนึ่งแบบสี่ยูโรห้ายูโรอะไรอย่างเงี้ย คือถูกมากๆเลยถูกจริงๆนะคะ ก็ใครมาเที่ยวช่วงนี้ก็อย่าลืมนะไปต้องไปช้อปปิ้งนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นเลยสำหรับสิ่งที่ควรจะต้องอยู่ใน agenda เลยคือต้องไปช้อปปิ้งนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เจนจะมาไลฟ์นะคะ เป็นการให้ข้อมูลนะ เนื่องจากว่า เจนเห็นละว่าหลังจากที่เมืองไทยมากลับมาปิดประเทศ คือจริงๆคือยังไม่เคยเปิดประเทศจริงจังเลยถูกไหมคะ แล้วก็ ยิ่งมาเกิดเหตุโควิดนะคะ จากคนอียิปต์อีก ก็ปรากฏว่าหลายๆ flight ก็ cancel นะคะ คนฝรั่งเศสไม่สามารถเดินทางมาเมืองไทยได้ ตอนนี้มีคนไทยหลายๆคนนะคะ ต้องการจะเดินทางมาประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะหลักๆเลยก็คือเพื่อที่จะมาจดทะเบียนสมรสหรือว่าจดทะเบียน PACS ซึ่งซึ่งหลายๆคนเนี่ยคือมี plan กันตั้งแต่ เดือนต้นต้นปีแล้วอะคือเดือนมิมกรากุมภาแล้วมันเหมือนยาวนะคะ อัดอั้นกันมายาวแบบยังไม่ได้ไปจดทะเบียนกันสักทีแล้ว เหมือนตอนนี้นะก็มีก็คือฝรั่งเศสเปิดประเทศให้คนเอเชียสามารถเข้าประเทศได้แล้ว ก็เลยมีหลายๆคนนะคะ สอบถามเข้ามาเรื่องของการเดินทางจดเพื่อที่จะมาจดทะเบียน PACS หรือว่าจดทะเบียนสมรส ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ เป็นแบบขั้นตอนแล้วก็วิธีการแบบสั้นๆง่ายๆ เป็นการสรุปแบบง่ายๆให้ฟังนะคะ ว่าเราควรจะเริ่มยังไงดีนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มจากการขอวีซ่าก่อนนะคะ คืออันเนี้ยวันนี้เจนจะพูดถึงแค่เฉพาะวิธีการขอวีซ่าเพื่อที่จะไปจดทะเบียนก่อน โอเคนะคะ การขอวีซ่าเนี่ยเพื่อที่จะไปจดทะเบียนทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือให้ใช้วีซ่าประเภทวีซ่าเยี่ยมเยือน นะคะวีซ่าเยี่ยมเยือนนะคะเยี่ยมเยือนเพื่อนเนี่ยแหละนะคะเยี่ยมเยือนเพื่อนเพราะว่าคือเราเนี่ยยังไม่ได้มีหลักฐานทางกฎหมายที่เป็นลักษณะการเยี่ยมเยือนครอบครัวหรือเยี่ยมเยือนหรือติดตามสามีเพราะว่าเรายังไม่ได้จดทะเบียนเพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเป็นการเยี่ยมเยือนเพื่อนนะคะแล้วเราจะต้องอธิบายเหตุผลในจดหมายแนะนำตัวของเราว่าเราต้องการจะไปจดทะเบียน PACS หรือว่าไปจดทะเบียนสมรสในระหว่างการเดินทางครั้งนี้นะคะแน่นอนวีซ่าเยี่ยมเยือนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องยืนยันความสัมพันธ์นะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยอันดับหนึ่งเลยนะคะคือเราต้องยืนยันความสัมพันธ์ให้สถานทูตเชื่อมั่นได้ว่าเรามีความสัมพันธ์จริงๆนะคะกับ แฟนของเราที่เรากำลังจะไปจดทะเบียนด้วยนะคะจะไปไม่ว่าจะ PACS หรือแต่งงานเราก็ต้องยืนยันความสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะแล้วก็ยังเรื่องของอาการค้ำประกันถ้าเกิดกรณีที่ฝั่งแฟนของเราคนฝรั่งเศสเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้นะคะแล้วก็ เนี่ยคือเป็นเป็นหลักฐานสำคัญนะคะสาม สามอย่างเลย จดหมายเชิญนะคะจดหมายยืนยันความสัมพันธ์แล้วก็จดหมายค้ำประกันนะคะและสำคัญที่สุดนะคะอันดับหนึ่งก็คือเป็นการแนะนำตัวหรือว่าจดหมายแนะนำตัวเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวตัวตนของตัวเองว่าเราเป็นคนโอเคนะคะคือไม่ได้เคยไปก่ออาชญากรรมอะไรมาเป็นคนมีการมีงานทำนะคะมีการศึกษาก็ต้องอธิบายลงไปในจดหมายแนะนำตัวให้เขาเห็นแล้วเขาแบบอยากจะเปิดไฟเขียวให้เราเข้าประเทศได้เลยนะคะอันนี้จะทำยังไงอันนี้เป็นเทคนิคของการเขียนจดหมายแนะนำตัวนะถามว่ามีไหมนะคะที่คนที่ถูกปฏิเสธวีซ่าจากการขอวีซ่าเยี่ยมเยือนในกรณีเพื่อไปจดทะเบียนกับแฟนแบบเนี้ยมีนะคะคือก็อย่านิ่งนอนใจหรือว่าอย่าประมาทในตัวเอกสารเลยคือ เอกสารนะคะขอให้ครบ ขอให้ครบแล้วก็มีความน่าเชื่อถือนะคะมีความเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เขาต้องการจะรู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบต้องการจะเข้าประเทศเพื่อที่จะหลบหนี นะซึ่งซึ่งในจดหมายแนะนำตัวเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่ามันจะต้องบอกถึงสามอย่างที่เจนเคยเล่าให้ฟังหลายๆครั้งนะคะคือแนะนำตัวเองว่าเราเป็นใครนะคะสองเนี่ยก็คือเหตุผลการเดินทางเนี่ยจะต้องชัดเจนและน่าเชื่อถือความที่เป็นความน่าเชื่อถือหมายถึงจะต้องมีหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ว่าเราเนี่ยจะไปจดทะเบียนจริงๆนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเหตุผลการกลับประเทศเพราะว่าแม้ว่าเราตั้งใจจะไปจดทะเบียนก็จริงนะคะหรือบางคนเนี่ยมีความตั้งใจที่จะไปอยู่ต่อด้วยซ้ำคือไปอยู่ไปขอต่อวีซ่านะคะแต่เราก็อย่าคือการที่เราขอวีซ่าครั้งนี้เป็นการขอวีซ่าระยะสั้น นะคะไม่เกินเก้าสิบวันดังนั้นเราก็ต้องทำตามระบบของเขาก็คือวีซ่าระยะสั้นต้องเข้าใจความหมายว่ายังไงเราก็จะต้องกลับประเทศนะคะถ้าเกิดวีซ่าหมดอายุ การเขียนในจดหมายแนะนำตัว เราก็ควรจะต้องบอกเขาตามนั้นนะคะว่าเหตุผลอะไรบ้างที่เราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องกลับประเทศหลังจากที่เราวีซ่าเราหมดอายุนั่นเอง ไม่ใช่ไม่ใช่หลังจากนะคะ คือก่อนวีซ่าเราหมดอายุนะ เรายังไงเราก็ต้องจำเป็นต้องกลับประเทศแน่นอน อันนี้สำคัญที่เราจะต้องอธิบายให้ชัดเจนในจดหมายแนะนำตัวของเรานะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะที่มาแชร์ว่า ขั้นตอนนะ โอเค มาพูดถึงขั้นตอนต่อ ขั้นตอนเนี่ยนะคะ อย่างแรกที่ทุกคนควรจะต้องทำก่อนเป็นอันดับแรก คือการระบุวันที่เดินทางให้ชัดเจน แล้วก็ต้องชัวร์ต้อง confirm นะคะ เพราะอะไร คือบางคนเนี่ย ระบุเหตุวันที่การเดินทางมาในหัวคร่าวๆ ว่า อาจจะไปนะคะ อาจจะไปประมาณ สิบห้า กันยาสมมตินะคะ อาจจะเดินทาง สิบห้า กันยาถึง สิบห้า พฤศจิกายนอ่าสมมุตินะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาประมาณนี้นะ แล้วทีนี้คิดมาในหัวคร่าวๆ แล้วก็ดำเนินการเลย นะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคือในแบบฟอร์มนะคะ ในระบบของ France Visa ในการทำการนัดหมายกับทางสถานทูตหรือว่า ที แอล เอส Contact ที่เป็นตัวแทน เราจะต้องระบุวันที่เดินทางที่ตรงกับใบตั๋วเครื่องบินนะคะ แล้วก็หลักฐานการเดินทางอื่นๆ อย่างเช่นใบจองที่พักนะคะ หรือว่าใบรับรองที่พักที่ได้รับจากผู้เชิญ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้วันที่เดินทางที่ตรงกับเอกสารหรือหลักฐานเหล่านี้ วีซ่าของเราก็จะถูกปฏิเสธได้ง่ายมาก เพราะว่า เหมือนกับวันที่หรือว่าข้อมูลมันไม่ได้อะไรกันนะคะ คือมันไม่ได้สอดคล้องกันหมด มันจำเป็นมากเลยนะคะ เขาก็จะต้องดูว่าเฮ้ยหลักฐานการเดินทางของเรา ในตั๋วเครื่องบินเราระบุว่าวันที่สมมติในตั๋วเครื่องบินเราระบุว่าวันที่ ยี่สิบ กันยายน อ่านะคะ แล้วเราไปดำเนินการก่อนแล้วนะคะว่าเพราะว่าเราคิดว่าเราจะเดินทาง สิบห้า กันยายน เราก็เลยไป หนึ่ง กรอกฟอร์มในระบบ France Visa นะคะ กรอกฟอร์มในระบบ France Visa ระบุไปลอยๆว่า สิบห้า กันยายน นะ แล้วก็ไปทำนัดหมายแล้วก็บอกเขาไปว่าเออเราจะเดินทาง สิบห้า กันยายนนะคะ แล้วดันมาจองตั๋วเครื่องบินทีหลัง ปรากฏว่าในตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันไม่มี flight ในวันที่ สิบห้า กันยายน ก็เลยต้องไปเลื่อนไปเป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้สมัครก็จะต้องเริ่มกลับไปทำตั้งแต่หนึ่งใหม่ คือต้องไปกรอกฟอร์มใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งฟอร์มในระบบของ France Visa มันไม่สามารถแก้ไขได้ ถ้าเรายืนยันแบบฟอร์มไปแล้ว เราแก้ไขไม่ได้นะคะ แก้ไขด้วยมือก็ไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไปกรอกทุกอย่างเลยนะคะ ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลการเดินทางซึ่งมันเยอะมาก นะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าอย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งไปทำตั้งแต่ขั้นตอนการกรอกฟอร์มหรืออะไรทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีหลักฐานการเดินทางหรือว่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ใบที่พักที่มันระบุวันที่เดินทางที่ชัดเจน นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ นี่ก็คือขั้นตอนนะอย่างแรกไปเอาหลักฐานเหล่านั้นให้เรียบร้อยก่อน พอเรา confirm แล้วว่ามีตั๋วมี flight ปุ๊บนะคะก็เข้าไปในระบบของ France Visa นะคะเพื่อที่จะไปกรอกแบบฟอร์มนะคะโดยเลือก แบบฟอร์มนะคะประเภทที่เป็น tourism นะคะแล้วก็ tourism private visit นะซึ่งเดี๋ยวเจนจะโพสต์นะคะลิงก์ของคลิปที่เจนเคยอธิบายวิธีการกรอกฟอร์มสำหรับการขอวีซ่าเยี่ยมเยือน วิธีการเลือกวัตถุประสงค์นะคะเพราะว่าหลายๆคนมีความเข้าใจผิดนะคะสับสนระหว่างคำว่า tourism กับอีกคำหนึ่งนะคะที่เขาจะมีบอกเลยว่าเป็น private visit นะซึ่ง private visit เนี่ยจริงๆเขาสงวนเอาไว้สำหรับกรณีที่เราเดินทางไปเยี่ยมครอบครัวหรือว่าสามี ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีหลักฐานทางกฎหมายที่ยืนยันนะคะว่าเรามีการเกี่ยวดองทางครอบครัวไม่ว่าจะเป็นใบสูติบัตรนะคะหรือว่าจะเป็นใบจดทะเบียนสมรสใบจดทะเบียน PACS เนี่ยยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยคือเราจะเดินทางไปเพื่อที่จะทำสิ่งนี้เนี่ยก็คือแปลว่าเรายังใช้คำว่า private visit นะคะ family อะไรเงี้ย family visit เนี่ยไม่ได้ นะคะก็คือยังต้องเลือกวัตถุประสงค์ของการเป็น tourism นะคะแต่ว่า objective ก็คือเป็น private visit นะบางคนหลายๆคนอาจจะงงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเจนจะ โพสต์คลิปนะคะที่เคยทำเอาไว้ครั้งหนึ่งเพื่ออธิบายตรงนี้นะ ทีนี้พอเรากรอกฟอร์ม ใน France Visa แล้วนะคะก็จะต้องไปยืนยันแบบฟอร์มเสร็จปุ๊บนะเราก็จะเข้าระบบของ ที แอล เอส Contact เพื่อที่จะทำการนัดหมายกับทางสถานทูตนะคะซึ่งวิธีการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนมันก็จะเหมือนกับการขอวีซ่าท่องเที่ยวธรรมดาเลยนะคะการขอวีซ่าเยี่ยมเยือนมันก็ไม่ได้แตกต่างเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากการขอวีซ่าท่องเที่ยวทั่วไปคือเราจะต้องระบุวัตถุประสงค์ในจดหมายแนะนำตัวให้ชัดเจนนะคะว่าเราไปเพื่อที่จะไปจดทะเบียน นะแล้วก็หลักฐานอื่นๆก็ต้องมีเหมือนเดิมนะคะเรื่องของอาชีพก็ต้องมีถ้าเกิดเรามีอาชีพก็ต้องมีหลักฐานแต่หลักฐานที่สำคัญจริงๆนะคะที่เจนอยากแนะนำว่าให้ความสำคัญกับมันเยอะๆเลยก็คือหลักฐานการกลับประเทศ นะคะหลักฐานการกลับประเทศเพราะว่า ยังคงเป็นวีซ่าเยี่ยมเยือนประเภทระยะสั้นอยู่ดังนั้นสถานทูตเขายังเช็คนะคะเสมอว่าเราจะกลับประเทศแน่นอนเราจะไม่มีการ break rules ที่จะไปอยู่ต่อไปเป็นโรบินฮูดต่างๆเนี่ยต้องทำให้เขาเชื่อมั่นตรงนี้ให้ได้นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็น สิ่งที่จะมาเล่าให้ฟังทีนี้ความแตกต่างของการจด PACS กับการจดทะเบียนสมรสเจนได้เคยไลฟ์ไปในเรื่องของเรื่องของกฎ ว่ามันจะครอบคลุมอะไรยังไงบ้างเนี่ยเคยพูดไปแล้วแต่ว่าอันนี้เจนจะพูดถึงในแง่ของ เอกสารนะคะ หรือว่าต่างๆคือจริงๆแล้วเนี่ย เราเนี่ยเดินทางมาที่ฝรั่งเศสเพื่อที่จะมาจดทะเบียนที่นี่เนี่ยนะคะ รายการเอกสารจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกับการที่เราไปจดทะเบียนที่เมืองไทยหรอกนะ แต่ทีนี้สำหรับ PACS แล้วก็จดทะเบียนสมรสเนี่ยเจนดูดูแล้วเนี่ยนะคะรายการเอกสารมันแบบเหมือนกันเกือบจะหมดเลยนะคะแต่ว่าแน่นอนขั้นตอนของการจดทะเบียนสมรสมันจะยืดมันจะยาวกว่านะคะเพราะว่า ระบบของที่นี่เนี่ยนะเจนเข้าใจว่าทางยุโรปเลยคือเมื่อเราจะจดทะเบียนสมรสกับใครสักคนเนี่ย นะทาง Mairie นะคะหรือว่าเราเรียกว่าสำนักงานเขตกันละกันเนาะนายอำเภออะไรเงี้ยนะคะเขาจะมีการแปะประกาศ ว่านายคนนี้นะคะจะมีการสมรสกับคนนี้ นะคะมีใครคัดค้านหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเป็นการแปะประกาศเป็นเหมือน เป็นประเพณีของเขาอะนะว่ามันจะต้องทำแบบนี้แล้วถ้าเกิดมีใครคัดค้าน ก็จะทำให้การจดทะเบียนสมรสของเรามีปัญหาละนะแต่ว่าในปัจจุบันในยุคนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่ามันคือใครจะมาคัดค้านล่ะใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบใน ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วนะคะเจนมีเพื่อนที่ในรุ่นที่อยู่กันมา สามสิบสี่สิบ ปีแล้วเนี่ยก็คือเคยถูกคัดค้านมาจริงๆนะคะจาก เหตุที่แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะกีดกันคนต่างชาติให้เข้ามาอยู่ในประเทศนะคะเขาก็เลยแบบโดน discriminate เยอะมากในสมัยก่อนแต่ว่าในตอนนี้นะคะน้อยแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนแปะเอาไว้เป็นประเพณีนั่นแหละนะคะเผื่อว่าเฉยๆว่าเผื่อว่ามีใคร แบบรู้จักกับคนนี้แล้วแบบไม่ยินยอมนะคะหรือเห็นว่าไม่ไม่สมควรหรือเห็นว่ามีอันตรายกับประเทศของเขาอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะคัดค้านเราได้เพราะงั้นการจดทะเบียนสมรสเนี่ยเพราะด้วยการมีขั้นตอนตรงนี้นะคะเจนเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาประมาณเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันในการที่มาแปะประกาศนะคะแต่ว่าในส่วนของ PACS เนี่ยมันไม่ได้มีการแปะไอประกาศตรงนี้นะคะเพราะงั้น PACS เนี่ยมันจะเร็วกว่ามันจะเร็วกว่าขั้นตอนมันจะรวดเร็วกว่านะคะ ทีนี้คำถามถัดมาคือว่า ถ้าเกิดว่าเราบินมาเราจดทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะไม่อยากจะกลับคือตั้งใจที่อยากจะอยู่ต่อนะคะเราจะสามารถที่จะขอวีซ่าระยะยาวต่อได้ไหมนะคะคือคำตอบก็คือว่าได้ได้นะคะคือ ผู้สมัครสามารถนะคะหรือว่ามีสิทธิ์ที่จะขอวีซ่าระยะยาวเพื่อที่จะอยู่ต่อนะคะโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องกลับประเทศไทยเพื่อไปทำวีซ่าก็ได้ นะเพราะว่าเรามีหลักฐานแล้วนะคะเรามีใบจดทะเบียนเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยการที่จะขออยู่กับสามีนะคะหรือว่าคู่ปักของเราในประเทศนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเพียงแต่ว่าสิ่งที่จะเป็น เรื่องที่ยากหรือว่าความท้าทายนะคะก็คือเรื่องระยะเวลานั่นเองเพราะว่าเราได้วีซ่าระยะสั้นมาเนี่ยนะคะมันสั้นจริงๆคือมันไม่ถึงคือมันอาจจะได้มากที่สุดคือเก้าสิบวันนะคะอยากจะแนะนำว่าให้เราเนี่ยพอเราเดินทางมาถึงแล้วคือให้รีบ ทำเลยนะคะคือให้รีบนัดหมายหรือจริงๆนัดหมายก่อนที่จะเดินทางมายิ่งดีคือนัดหมายทำให้เสร็จเรียบร้อยให้เร็วที่สุดนะคะในการจดทะเบียน PACS หรือสมรสแล้วเราจะได้มีเวลาเหลือนะคะในการไปติดต่อเพื่อขอการทำวีซ่าระยะยาว เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในสถานใน ในในเว็บของสถานทูตเขาจะเขียนเลยนะคะว่าการขอวีซ่าระยะยาวเนี่ยเราควรจะต้องเผื่อเวลาเอาไว้นะคะสี่สัปดาห์สี่สัปดาห์เลยมันยาวนะคะมันนานนะสองถึงสี่สัปดาห์นะคะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือน คือถ้าเกิดเรามาแบบทำเอาหลังๆนะคะหรือว่าเรามีระยะเวลาน้อยเนี่ยที่จะเผื่อเวลาในการขอวีซ่าวีซ่าระยะยาว เนี่ยมันก็มีสิทธิ์นะคะที่เราจำเป็นต้องกลับประเทศไทยเพื่อที่จะไปทำวีซ่าตรงเนี้ยมันก็เสียเวลาใช่ไหมคะเพราะงั้นก็ plan นะคะวางแผนดีๆว่าเฮ้ยตั้งใจจะมาก็รีบทำให้เสร็จนะคะแล้วก็จะได้มีเวลาในการขอวีซ่าระยะยาว อยู่ต่อที่นี่ไปเลยนะคะไม่ต้องมากลับประเทศอีกนะก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ได้รับมาเยอะนะคะแล้วก็ล่าสุดก็มีคนติดต่อมาว่า แบบหาข้อมูลยากมากนะคะเกี่ยวกับ เอกสารนะคะขั้นตอน ว่าเราจะแบบ วิธีการจดทะเบียนไม่ว่าจะ PACS หรือว่าจดทะเบียนสมรสนะคะไม่รู้จริงๆแล้วก็อีกอย่างคือคู่ PACS หรือว่าแฟนของเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเป็นคนฝรั่งเศสเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่รู้วิธีการหรือว่าขั้นตอนเหมือนกันนะคะแล้วเขาก็อยากจะให้เจนเนี่ยเปิดเป็น session ขึ้นมา เดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าหรือว่าวันศุกร์หน้านะคะ เจนคิดไว้ละว่าเจนอยากจะเปิดเป็น session จริงๆนะคะโดย เป็นการให้ข้อมูลโดยละเอียดเลยนะคะเป็นข้อมูลอะไรบ้างก็จะเป็นเรื่องของแน่นอนนะคะคือขั้นตอน ขั้นตอนการตั้งแต่การขอวีซ่านะคะแล้วก็การเตรียมเอกสารสำคัญนะคะที่จะนำมาใช้ในการจดทะเบียน PACS แล้วก็จดทะเบียนสมรสในประเทศฝรั่งเศส นะคะ โอเคเรื่องของขั้นตอนเรื่องของรายการเอกสารแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือวิธีการขอหรือวิธีการออกเอกสารต่างๆเหล่านี้นะเราจะไปขอยังไงเราจะออกยังไงนะคะ หรือจดหมายต่างๆที่เราควรจะต้องแนบเพิ่มไม่ว่าจะเป็นจดหมายแนะนำตัวจดหมายยืนยันความสัมพันธ์หรือจดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะหลักฐานต่างๆที่จำเป็น ในการยืนยันนะคะว่าเรามาเพื่อสิ่งนี้จริงๆก็ใครที่ไม่ทราบจริงๆเนี่ยแนะนำนะคะว่าให้ลองมาเข้า session นี้นะคะ มีถึงวิธีการออกเอกสารด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะคือ ตัวเจนเนี่ย ยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะหรือว่าให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลเลยนะคะว่าเราจะขอวีซ่ายังไงให้ผ่านง่ายนะคะอย่างที่บอกว่าเอ่อมันมีสิทธิ์ทุกคนนะคะมันจะมีสิทธิ์ผ่านหรือไม่ผ่านคือไม่ใช่ว่าเราจะมั่นใจได้หมดว่าเราจะผ่าน นะคะแม้ว่าเอ่อเราจะมีตัวตนที่ดีนะคะหรือว่าเราไม่ได้มีเหตุเหตุแอบแฝงว่าเราจะมา ทำอะไรไม่ดีกับเขากับประเทศนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายื่นเอกสารไม่ครบหรือว่าการเขียนจดหมายที่ไม่น่าเชื่อถือเพียงพอเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะถูกปฏิเสธได้ง่ายเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย แล้วก็อีกอย่างคือตัวตนของผู้สมัครด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีงาน นะคะหรือว่ารายได้น้อยหรืออะไรต่างๆเนี่ยแล้วแบบมีมีความเครียดแล้วว่าเฮ้ยวีซ่าฉันจะผ่านไหมนะคะก็แนะนำนะคะมาเข้า session นี้เพราะว่าเจนจะให้คำปรึกษาแบบรายบุคคลเลยนะคะว่าคุณจะต้องเขียนจดหมายอย่างไร นะคะ คุณจะต้องยื่นเอกสารอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะสนับสนุนให้คุณผ่านง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่าแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็เจนจะมีคลิปให้ด้วยนะคะ เป็นคลิปวิธีการกรอกฟอร์มขอวีซ่าด้วยตัวเองนะคะ รวมถึงวิธีการทำนัดหมายด้วยตัวเอง นะคะ แล้วก็รวมถึงจะให้นะคะแบบฟอร์มจดหมายแนะนำตัวนะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนแบบ คือเอาไป Copy ใช้ได้เลยนะคะ คือเป็นเป็นจดหมายที่เจนบอกเลยนะคะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เจนทำวีซ่าให้กับหลายๆคนมาเนี่ยผ่าน กันทุกคนเลยจริงๆนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ยังไม่ยังไม่เจอนะคะ ที่ยังไม่เคยรับงานจากใครมาแล้วทำวีซ่าให้เขาไม่ผ่านเลย เพราะว่าคือเจนใช้ format เนี่ยนะคะ คือ format จดหมายแนะนำตัวที่ครบถ้วนสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือวิธีการใช้คำ นะจะใช้คำยังไงให้เราดูแบบ คือดูเป็นคนน่าเชื่อถือดูแบบไม่ใช่คนที่แบบเออ แบบคือคือมันต้องใช้คำพูดที่มันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการจะรู้ด้วยนะคะ คือเราไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้มันยืดเยื้อที่เขาไม่ได้อยากจะรู้ คือเราแค่ใส่ในจดหมายแนะนำตัวกระชับได้ความนะคะ สะอาดแบบฟอร์มที่ดีที่อ่านง่ายแค่นี้นะคะ แล้วก็ วิธีการเลือกคำที่ใช้นะคะ วิธีการเลือก อาชีพในในการที่จะระบุตัวตนตัวเองเนี่ย อันนี้เจนจะให้คำปรึกษาหมดเลยนะคะว่า คือวิธีการจะทำยังไงให้มันผ่านให้ง่ายขึ้นนะคะ หรือว่าผ่านชัวร์ๆนั่นเอง จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งคุยหาเองนะคะ ว่าจะทำยังไงได้บ้าง ซึ่งปกตินะคะ ทั้งหมดเนี้ยเจนเคยทำคอร์สมานะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยววันศุกร์หน้านี้นะคะเจนจะออกประกาศ ก็คือจะเหลือแค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้คือเป็นราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่จะเดินทางมาประเทศฝรั่งเศสเพื่อที่จะมาแต่งงานหรือว่ามาจดทะเบียน PACS นะคะ ก็แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาหาข้อมูลนะคะ คนที่มีสถานภาพตัวตนที่ผ่านยากไม่ว่าจะเป็นไม่มีรายได้เยอะนะคะ ไม่ไม่มีอาชีพเป็นต้นนะคะ หรือว่าคนที่แฟนฝรั่งของเราไม่มีความรู้นะคะ หรือไม่ทราบเหมือนกันว่ามันคือจะต้องทำยังไง คือไม่รู้ขั้นตอน ไม่รู้วิธีการ ไม่รู้วิธีการเตรียมเอกสาร ปกติแฟนของเราเนี่ยควรจะให้ข้อมูลหรือควรที่จะแนะนำเราได้ใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าแฟนของเราก็ไม่ทราบเหมือนกันอย่างเงี้ย เออ ถ้าเกิดเราอยู่ในเครือข่ายบุคคลเหล่านี้นะคะ คือเจนแนะนำว่ามาเข้า session เถอะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ประหยัดเวลาได้เยอะมาก และที่สำคัญคือประหยัดเงินได้เยอะมากด้วยนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทนี่คือคุ้มค่าแล้วก็ถูกมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เจนก็จบนะคะ วิธีการ เหมือนแนะนำนะคะขั้นตอนไปคร่าวๆนะคะสำหรับวิธีการขอวีซ่าเพื่อจะมาจดทะเบียน ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ต้องการจะขอคำปรึกษาอะไรก็แล้วแต่ก็ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจอาจจะใต้คลิปนี้ก็ได้หรือว่าที่ ไลน์ ไอ ดี เจน กิเนล นะคะ J A N E G U I N E L ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไร้โควิดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ